สวัสดีครับผม วันนี้ก็ อีกหนึ่งงานมาให้ดูกันนะครับ นานๆเจอทีนะครับ oppo F1s แตกมา แต่ยังใช้ได้ปกติครับตอนนี้ปิดเครื่องไปเรียบร้อยนะครับแต่ลูกค้าคล้ายๆว่าเขาก็จะเปลี่ยนเพื่อมันใหม่นะครับ จอตัวนี้ราคาจะไม่แพงแล้วครับทุกวันนี้ราคาถูกลงเยอะนะครับ oppo F1s ก็ถอดซิมถอดอะไรเปิดฝาออกนะครับเปิดฝาหลังเพื่อจะเอาเครื่องเอาอะไรออกให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาถอดจอออกนะครับ ตัดข้ามไปแล้วกันนะครับมาดูตอนที่ผมจะใส่จอเลย มาถึงตรงนี้นะครับนี่ก็คือจอที่เอามาใหม่นะครับ เมื่อจอมาใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเรา ก็ทำการวางจอลงไปนะครับอันนี้ หลักการการทำงานนะครับคือลองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับลองจอลองอะไรหมดแล้วนะครับแล้วก็ค่อยมา เอามาประกอบใส่ โอเคครับเดี๋ยวมาแกะ อันนี้ออกเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ วางจอ ใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตที่ เอานี่ออกก่อนเอาติ๊กเกอร์นะครับติ๊กเกอร์ที่มันอยู่ตรงนี้ไม่ให้มันมีนะครับเพราะว่าจอพวกนี้มันจะบาง แล้วใส่ลงไปเนี่ย มันจะสนิทดีนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยตอนนี้มาเอากาวมานะครับกาวมา กาวที่ใช้อยู่ทุกวันทุกวันนะครับหนึ่งหลอดใช้ได้นานก่อนจะหมด ครับมาเริ่มกันเลยตอนนี้ก็เอากาวมา ทาให้รอบๆเหมือนที่เราเคยทำหลายๆรุ่นนะครับแต่อย่าลืมนะครับทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยนะอย่าให้มีคราบเลยทั้งสิ้นพวกนี้ มันจะได้ลงได้สวยนะครับบางท่านถามว่าทำไมวางแล้วไม่สวยไม่อะไรก็คือเราต้องละเอียดหน่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ใส่กาว เป็นเส้นๆไป ตัวนี้ไม่ต้องมาทำเหมือนพวกซัมซุงไม่ต้องไปติดกาวสองหน้าเพราะว่าตัวนี้ระบบ เซ็นเซอร์ไม่ได้ใช้นะครับตัวที่เป็นแผงอยู่ข้างล่างตรง black hole ตัวนั้นจะเป็นแค่ แผงไฟนะครับ หลอด LED ตัวนี้ทากาวไปขอบๆก่อนครับตัวนี้ขอบมันเล็กมากนะครับบางนิดเดียวเนื้อที่ครับ จะใส่ยากหน่อยนิดนึง แต่เราจะต้องไม่ใส่เลอะลงไปตรงข้างล่างตรงที่จอมันจะวางนะครับเวลา อันนั้นแล้วมันจะทำให้ตัวจอนูนขึ้นมานะครับต้องใส่กายเป็นเส้นๆ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย ก็เอาจอมานะครับมาเริ่มกันเลยกันนี่ เอาจอมาวิธีการใส่ตรงนี้ก็คือเราต้องใส่แพรทัดข้างบนก่อนนะครับวิธีการเอาแพรทัดลงไป ในตอนที่ถอดนะครับตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ มันจะมีตัวล็อกแพรทัดไว้นะครับ ข้างบนนะตอนที่เราถอดตอนนี้ก็ใส่แพรทัดลงไปก็ใส่แพรจอเข้าไปทีหลังนะครับ ทีละขั้นตอน วางลงไปเสร็จเรียบร้อยตรงให้ตรงนะครับ อันนี้ไม่ต้องมัดนะครับ oppo F1s ตัวนี้ไม่ต้องมัดยงมัดยางอะไรละครับ ใส่ลงไปเป๊ะแน่นอนครับง่ายๆครับพวกนี้รุ่นพวกนี้จะใส่ง่ายๆ บางท่านว่า อยากจะดูใส่พวกรุ่นพวกนี้ไอ้รุ่นพวกอย่างนี้คือมันใส่ไม่ยุ่งยากเหมือนตัวซัมซุงนะครับ มันจะแค่วางลงไปเฉยก็เสร็จอย่างพวกหัวเว่ยพวกอะไรพวกนี้นะง่ายมาก เสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องครับก็นี้ประกอบเครื่องกันเอาเครื่องใส่เอาอะไรใส่กันก่อนเลย เรามาใส่เครื่องใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยให้ลงล็อกลงที่มันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ขันน็อตนะครับ ประกบ ตัวนี้มันจะมีน็อตเยอะหน่อย คือมันจะประกบอยู่ด้านหลังนะครับ ประกบน็อตประกบ นะก็ มาทำการเอาตัวครอบมาใส่เอาอะไรมาใส่ครบนะครับ นี่ครับเมื่อเราใส่ ตัวครอบใส่ลงไปก็ขันน็อตยึดตัว บอร์ดไว้ก่อนนะครับน็อตยึดให้แน่นนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนื้อที่มันจำกัดนะครับเนื้อที่ของตัวเครื่องที่วางลงไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วมารอดูกันนี้ว่า ใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับตัวนี้ไม่ได้มัดยางนะเห็นไหมผมไม่ได้มัดคือตัวนี้มันจะง่ายนะครับ oppo ใส่ยังไงก็ได้ สำหรับลูกค้าที่จะสั่งซื้อจอก็ สั่งได้นะครับ โอเคครับมารอกันสักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอมันขึ้นมาแล้วก็ทดลองทดสอบจอนะครับ ว่าใช้ได้ตามปกติไหมอะไรปกติไหมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ค่อยประกอบเครื่องโอเคมาแล้ว มาลองดูนะครับ อันนี้มีอะไรไหมลื่นดีไหมเป๊ะเหมือนเดิมไหมนะครับเหมือนของเดิมก็ไหมที่แตกไปเมื่อกี้ไอ้ที่แตกไปก็ยังใช้ได้แต่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โอเค จบงานนะครับก็สวยเวอร์เหมือนเดิมนะครับใช้ได้ตามปกติราคาจอก็ไม่แพงนะครับ คราวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับประกอบเครื่องส่งงานลูกค้าครับเอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อีกหนึ่งงานหนึ่งอย่างครับ oppo F1s สวัสดีครับผมจบไว้แค่นี้ก่อน